ความสัมพันธ์แบบลับๆหรือความหวานที่เริ่มก่อตัวขึ้นในสายตาคนรอบข้าง เรื่องราวของเป้ย ปานวาดกับหนุ่มนักแสดงรุ่นน้องกำลังกลายเป็นประเด็นสนใจอย่างมากหลังจากที่สาวเป้ยโพสต์ภาพถ่ายสวยๆลงในอินสตาแกรมของเธอล่าสุดซึ่งในภาพเธอสวมชุดเดรสสีดำเรียบหรูเน้นความเซ็กซี่เล็กๆด้วยการเปิดดอกเล็กน้อยเผยผิวขาวเนียนละเอียดขณะเดินเล่นอยู่ริมทะเลจนทำให้ยอดไลค์พุ่งทะลุเป้าอย่างรวดเร็วแต่สิ่งที่น่าจับตามองไม่ใช่แค่ภาพสวยเท่านั้น เพราะในคอมเมนต์ของโพสต์นี้เองก็มีหนุ่มนักแสดงรุ่นน้องอย่างทอย ปฐมพงศ์เข้ามาแสดงคอวอ หามารู้สึกด้วยอีโมจิรูปไฟลุกอย่างแรงซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความร้อนแรงและความสนุกสนานที่ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดง่ายๆแถมความสนุกยังไม่หมดเพียงเท่านี้เพราะแม่เป้ยเองก็ไม่ปล่อยให้ความขี้เล่นนี้ผ่านไปง่ายๆเธอโพสต์ตอบกลับไปว่าพี่รักเด็กนะทำให้เกิดความสงสัยขึ้นในใจว่าเธอจะมีใจให้หนุ่มทอยจริงหรือเปล่า ซึ่งคำตอบของแม่เป้ยก็แซบไม่แพ้กันเมื่อหนุ่มทอยสวนกลับว่าพอดีเลยครับผมชอบคนโตกว่ามันช่างเป็นเกมจีบกันที่เต็มไปด้วยความรู้สึกสนุกสนานและความเป็นกันเองของทั้งคู่ทั้งยังเปิดประเด็นให้เราคิดได้ว่าการสอ นิสนมกันในวงการบันเทิงอาจซ่อนความรู้สึกพิเศษไว้อย่างไม่รู้ตัวแล้วคุณล่ะคิดว่าความสัมพันธ์แบบนี้จริงจังหรือเป็นแค่ความสนุกชั่วคราวเท่านั้นคำตอบอยู่ในความรู้สึกของแต่ละคนแล้วคุณล่ะเห็นด้วยกับสายสัมพันธ์แบบนี้หรือไม่